ขับรถไหนนั่งนี่ ขับรถไหนนั่งนี่ เร็วเร็ว เร็วไป
อ๋อครับ
เร็วบ่ขาด ไป
เรื่องกาแฟนี่ทำให้
โอเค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  เอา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 อย่าง เอาอย่าง
ชาเย็น
อ่ะเอา
ชาเย็น
เจ้าจะเอากาแฟ สั่งเลยสั่งเลยใจายเอง สั่งเลย
เอากาแฟ
โบราณเน็ต
โบราณ
ครับเอาสองครับ สอง
ธรรมดานมสดหวานมัน
เอามันครับ
เอามันนะ
ครับ นี่ครับ มาออกมาขี่รถเล่นนะพี่น้อง ก็ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพิ่งกินข้าวเสร็จตะกี้ครับอันนี้ก็
ไม่ค่ะ
ฮะ แม่ค่ะ
มันสองนะ
พอเอาแบบได้ล่ะ
มันสอง เม็ดกาแฟ
<coughs>
แบบมัน
หรือเม็ดนะ
อ๋อไม่ใช่โบราณเหรอ
อันนี้ก็อยู่ประโคนชัยครับพี่น้องอยู่โคนชัยพาตะตุงมาขี่รถเล่นนะวันนี้ ยังไม่ได้ไปไหนเลย
เช้าจะอร่อย
เอากุญแจ
อ่ะ อู้อู้ มะพร้าวตก อ่ะ
อันนี้อันหนึ่งด้วย
จ้ะ
ไปแล้วครับ วันนี้มาเลี้ยงกาแฟตาตุงนะ
ไม่ได้หลวงไหม
อืม
มีเลขพันเนี่ยมันมีเลขพัน
อันนี้ยังมีเพชรเลขพันเนาะ
อ่า ยากอยู่หรอก
นี่ดูแบงค์เก่าแบงค์ใหม่นะพี่น้อง
ยากอยู่ แต่ยิ้มยังไม่เห็นหรอกแต่ว่าเขาออกข่าว
<laughs> ครับ
ว่าในหลวงยิ้ม
นะ
เป็น60คน40
เราต้องทอนไงครับ โอ้โหรอรับเลยนะพี่น้องนี่ฮะ เออ เอาดูดเบิ้ง
อร่อย แซ่บ
อร่อยแซ่บปะ
แล้วเขาให้ดูแบงค์พันอะไร
ฮะบอกเขาว่าท่านแบ่งปลอมหรือแบ่งเท ว่าสิในถามว่าเคยเจอแบ่งปลอมบ่
อร่อยเลย
ว่าไม่เคยเคยแต่จับโดนมัน หยาบหยาบไม่เหมือนเทเขาเลยให้คืน
หยาบๆหมายถึงว่าขมหรอวะ
คมบ่ เออเนาะคมเนาะ แค่สี่แหละครับไปบ่มีห่วงนอนเลยนะ โอ้มีขนมกินอีกนะตะตุง นี่วันนี้เราก็ขี่รถเล่นกับตะตุงครับไม่มีอะไรทำนะ นี่ไม่ขี่รถเล่นยังไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม <laughs> ไม่ไรอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งไม่กันมันเห็นแล้ว
อะไรนะ
มันเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ นี่จะไป เขาเอิญอย่างนะ เขาเอิญอย่างนะ จะไปอะไรเนี่ย
สวนนก
อ๋อสวนนกสวนนก กี่จักคิวอะพออยู่นั่น700,000คิวนะ เห็นปะ
ก็ไวแต่
เจ็ด เขาว่าเจ็ดงาน700,000คิวนะ จะพาตาตุงไปดูครับวันนี้ จะเจอหรือเปล่า
ผู้ใดพาไปเบิ้งเนี่ยนี่
ฮะ
ผู้ใดพาไปเบิ้ง
ฮะ ตาตุงไงจะพาไปเบิ่งว่าเขาเฮ็ดงานวะ ไม่เจอไปไทยตอนเนี่ย
หืม
ไม่เจอไปไทยตอนเนี่ย
กลับบ้าน
อ๋อมาบ้านหรอกบ่
ต้องไปเติมเน็ตกันนี่เนาะ
อืม เติมนั้น
ด้านโทรศัพท์อยู่ไหนล่ะ ด้านโทรศัพท์
เงินมาเหรอ ยังไงครับเงินก็ได้อยู่เนี่ย500เงินก็ได้500
โอนเขาเลยนะมันมีเน็ตนะ
หมอ โอนเขาบ่ได้ มันมีในบัญชีมี200ใช่ ว่าไปใส่ยังเนี่ย
บอกให้แซมเบิ่งลูกสาว
อ๋อ
จะหานั้นให้สาว
<laughs> เขามองเลยเขามองเลยนะ <laughs> ถ่ายเขามองเลยนะ หายังให้สาว ฮะ
หาลูกสะใภ้
โอ้ย ต้องหาดอก วันนี้เราต้องขับรถให้นั่งนะ เนี่ยครับ ต้องเลี้ยงกาแฟด้วยถึงจะขับรถให้
ไทยเขาก็อันแนมเลย
ฮะ
ผมก็ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสาวไปแล้ว โอ้ยขับเร็วเนี่ย
นั่งไตเขา
มาไปเขาแล้วเนาะ เอากินหมดแล้ว เนี่ย ว่าจะพาไปดูว่าวันนี้เขาทำงานหรือเปล่านะพี่น้อง ขับเล่นตั้งแต่เช้ากับตะตุงครับยังไม่ได้อะไรเลยนะวันนี้
ไหนเขาเบิ่งใส่ปะ
อ๋อเช็คกันตัวเนาะ
นี่นะ
เออ กันหนึ่งสอง นั่นละ
9 บาท
ยังบ่เติมกำลังเติม
โอ้ยแหมเว้ย
เดี๋ยวจะฟ้าไปจะฟ้าไปรอกันเขากัน <coughs> เข้าไป
พอแล้วมั้ง เติมเท่าไหร่
700 <coughs> เข้ายัง
ใส่
ยังไม่เข้านะพี่น้อง
ให้จดอันนี้นะ
นี่นะพี่น้องเข้าทางนี้แหละ นี่ ถึงแล้วครับเข้าทางนี้นะ เดี๋ยวจะให้ตะตุงดิฟให้ดูนะ เขาจะวิ่งไหม
ยิงเดี๋ยวพาไปดูรถประมาณ100 กว่าคัน
ประมาณ100 กว่าคันนะว้าว ใจเย็นใจเย็น ง่วลายเลยนะ
เราขับเข้าไปเลย
ขับเข้าไปเลยบ่ ไปทุกคน
เข้าไปดู รถ10
เดี๋ยวตะตุงจะพาครับเข้าไปดูนะ ว่าจะมีรถเยอะขนาดไหน
เราจะไปรีวิวรถจอด
<laughs> เพราะเมื่อวานเรามาเขาก็จอดกันหมดเลย
เห็นว่าตำรวจมาเลยตำรวจมาคุ้มเลย
อู้ตำรวจมาเลยนะ
อ่ะ
นี่นะ อู้จอดเยอะมาก
สนุนห้องน้ำเลยถ้าจุไอเลยโทรรู้ นึกตรา
โอ้จอดกันอย่างนี้เลยนะพี่น้อง
อยู่ออฟฟิศอ่ะ หนังห้องเนาะ
เนี่ย
ออฟฟิศ
จอดทำอะไรกัน โอ้
นี่ เดี๋ยวเม่นคลิป ลูกพี่หน่อยนานี่หน่อยนานี่ยัยตามตรองเนี่ยเบ้แบบเปิดเผยหน่อยมา
นี่ครับ
ฮะ
700,000 คิวนะ
ว่าตัวไทยสังสาร อยู่เอ้ยอยู่หน่อย แล้วเราวิ่งเลย แล้วเราวิ่ง
เออ
เซ่มันตัวนาเซ่ การถือเนี่ยรถวางเลย
โอ
ตั้งต้ะเดอะพองหนอ
จอดกันหมดเลยนะพี่น้อง
ยังเม่นรถเลย เอ๊ะ ว่ารถได้เด้อรถกาถือได้เด้อ เมีย ตู้มันเนี่ยเลยง่ายเลย
เนี่ย จอดหมดเลยนะ ไม่มีคันไหนทำงานเลย
รุ่นเจ็ดนะ
จอดหมดแล้ว
อ๋อ
มา
ผมปรับว่ะ เลย ว้า <laughs> มีเป็นรำดำนาที อ๋อ โอ้เสียดายเนาะ โอ้ไรเนี่ย โอ้ <laughs> มาตีมาตี
SK 200จอด
เอ๊ะ
โอ้ทางนี้ทมสูงมากเลย ตุงพาขี่ไปไหนเนี่ย
เก็บทีนี้แบบ
ไปเรื่อยนะตะตุงนะ
เอ๊ะโมนาเซมเนี่ยรอบวิ่งไงนี่ ใน สปริงเวียนู่
โอ้
สปริงเวีย
ทมสูงมากเลยนะพี่น้อง
สปริงเวียโทนะ
เนี่ย
เวียเตียงรอบวิ่งบ้านนะเวียอนุตลอดเลย
จอดจอดอันนู้นก็จอด
เวียเร่งตลอดอย่างนะ เวียสปริงเวียนี่ เออ เอ๊ะก็สุปราเลยนะเอ๊ะไม่สโลว์เลย
นี่ฝนก็น่าจะมาอีกแล้วนะนี่ครับดูเมฆครับ
เวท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 ไดโตร
ฝนน่าจะมาอีกแล้ว หมอบกันหมดเลยนะพี่น้อง
เวทเด้อ ทีครับครับครับ
ตะตุงมาทำไมเนี่ย
เขามาทำไมวะเนี่ยเขาไม่ทำงานกัน
ฮะ โอ้ เขาไปทำงานนะ
เออ
เราจะกลับยังไงเนี่ยฮะ
ขับรถยังไงกัน
กลับรถจังไหนเนี่ย ฮะ พุ่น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 ห้อยพุ่นห้อยไปเนี่ย เนี่ยแล้วก็วนออกมานี่ ไปห้อยนี้
อ๋อบ่ได้มันต้องกลับตรงนี้แหละ
กลับมองนี้กันติดมองนี้ล่ะออกสองคนเนี่ยล่ะพูนนะไปพุ่นตามห้อยนี่ไป แล้วก็มันมีมองกลับพุ่น
หมอนี่ถอยตรงนี้เลย ดินแข็ง
ถ้าตาตุงกลับรถติดนี้จะให้ตาตุงเอาออกคนเดียวเลยนะ กลับเลยวะ
ไอ้
สาระ
น่าเยอะ
มาแล้วก็กลับคืนนะ
เอ๊ะปกติมันน่าจะทำได้ดินี่เนาะ
เอ๊ะแล้วเขาไปเห็นไง
ไม่เห็นหรอ โอ้ ได้เบิ่ง คลิปนี่
ตาตุงจะมาถ่ายคลิปให้
นี่
FC ดูนะพี่น้อง แต่เขาไม่ได้ทำงาน โอ้วันนี้ก็ดูตาตุงไปก่อน
โอ้ย
เซ็ง
ไม่มี
เซ็งเลยวันนี้
ใครทำงาน
ไม่มีใครทำงานเลย อย่าง
นับไมโครดูที่มีกี่ตัว
หนึ่งสอง
นู่นน่าจากนู่นน่ะข้างหลังอ่ะ10 11 12 13 14 15 16 17 18ตัว
แมคโคร18ตัว คุณอีก
19อยู่บนรถอีก
20ขั้นขาว20คันนะอยู่นี่
โอ้
แมค
อลังการงานสร้าง
โครเยอะจริงๆ
อลังการงานสร้างมาก
ตะตุง ไม่เอาSK ตัวร้อยมาทำงานบ้างเลย
เอาไม่เขาฟังบ่
<laughs> ตะตุงกลัวเอามาขุดไม่ทันเขานะ เนี่ย
เอ๊ะปกติมันน่าจะทำงานนี่
ก็ เขาเห็นเนาะ โอ้ผมได้เยอะมากเลย
SK 200 SK 200
อันนี้รุ่นใดเนี่ยรุ่นใดเนี่ย
โอ้
บ่เขาเอิ้นรุ่นยัง
จักแล้วเอาลงได้
มันมีรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่น5รุ่นใดอีก
นี่รุ่นเดียว
รุ่นยังเนี่ย
ผมมารู้เลย
แต่ตรงไม่รู้นะพี่น้อง ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปาตุงกินแห้วครับวันนี้ <laughs> ไปแล้วครับทุกคน